สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดียามเช้าครับ <coughs> สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกๆท่านครับนะมาชมบรรยากาศเช้าๆครับ นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนสวัสดียามเช้าครับทุกท่าน ฮะมาชมวิวเช้ากันครับตะวันขึ้นแล้วครับสวยครับ สวยมากครับ เช้าเช้าดูได้เลยครับ รับชมรับชมรับฟังรับดูเลยครับ พี่น้องป้องปายสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ลุงป้า สวัสดีทุกท่านสวัสดีพี่น้องป้องปาย ยามเช้าแถวบ้านผมครับ ตะวันขึ้นยอดเขาหัวสำโรง นี่แหละครับ วันนี้ว่างครับเช้าเช้ายังไม่มีอะไรครับ มาดูตะวันขึ้นยามเช้ากันครับ สวยมากครับเช้าเช้าอากาศเย็น นี่ฮะบรรยากาศเดินเที่ยวกันฮะเดินเล่น เดินออกกำลังกายนิดหน่อยฮะเช้าเช้า เมื่อไรจะมีโอกาสไปเยี่ยมลุงกับป้าก็ยังไม่รู้เลยครับ ว่าอยู่กันสองคน พ่อกับผมฮะพี่สาวก็เพิ่งมาอยู่ เขาลง เขาก็ไปกรุงเทพมั่งลงมานี่มั่งอะไรมั่งครับ ว่าทิ้งแกไม่ได้แกอายุมากแล้วครับ สวัสดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ลุงพลป้าแตน ส่งกำลังใจให้นะครับ ตะวันขึ้นเช้าๆครับ สวย เช้าเช้าสวัสดีครูครูตาด้วยนะครับ ทีมงานลีอา ความมั่งมั่งมี อาจิตยายย้อย น้องต้นอ้อ เมื่อคืนถึงบ้านดึกเลย คิดถึงทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับ ขอฝากช่องพรชัยหมูกระทะไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ช่องเล็กๆเอาไว้ในอ้อมอกสักช่องหนึ่งครับฝากไว้ด้วยนะครับ ฮะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ